สำหรับใครที่เป็นแฟนๆของน้องวันพุธของเรา Wednesday ตอนนี้ทาง Netflix นะครับมีการประกาศออกมาแล้วว่า Wednesday ซีซั่นที่สอง ประกาศสร้างไปที่เรียบร้อยแล้วนะ
Film Force SHOT News
แต่เชื่อเถอะว่าสิ่งที่เรารอคอยดูใน Wednesday เนี่ยนอกจากตัวของเจนน่าออเทกาที่มารับบทเป็น Wednesday แล้วเนี่ยเรารอคอยอีกหนึ่งตัวละครครับนั่นคือน้องอีนิดครับนอกจากน้องวันพุธแล้วก็รอน้องหมาป่าเหมือนกันนะฮะน้องน่ารักมากๆเลยอีกหนึ่งตัวละครที่รอคอยที่จะเห็นความป่วนของเขาก็คือเจ้ามือขวาทิงฮะซีซั่นที่สองเนี่ย ถ้าเรามาลองคาดเดาเรื่องราวเล่นๆนะครับผมว่ามันน่าจะเกี่ยวกับครอบครัวของอดัมมากขึ้นแล้วก็หนึ่งตัวละครที่เรายังไม่เห็นโผล่มาในซีซั่นแรกก็คือตัวของคุณย่าคุณย่าแห่งตระกูลอดัมนะครับถ้าเห็นโผล่มาเนี่ยผมว่าน่าจะต้องมีความลึกลับซับซ้อนอยู่ข้างในนั้นด้วยตอนนี้ไม่คาดเดานะฮะซีซั่นสองจะเป็นยังไง แต่รอคอยแน่ๆคือน้องอีนิด น้องมนุษย์หมาป่านะครับ เล็บเจลของเราเนี่ยน่ารักแน่นอน Nevermore จะป่วนแค่ไหนเมื่อ Wednesday เข้ามาก็ต้องรอคอยดูกันนะฮะ ที่สำคัญเลยผมว่าซีซั่นที่สองเนี่ยก็อยากจะเห็นเหมือนกันนะกับฉากเต้นประหลาดๆที่ Wednesday จะได้เต้นจะออกมาเป็นแบบไหนก็ต้องรอคอยดูกันนะฮะ Wednesday ใครรอคอยดูซีซั่นสองอยู่ก็เร็วๆนี้แหละไม่นานเกินรอยังไงเราก็ได้ดูแน่นอนนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILEXANDER Channel